เอเลี่ยนกินอะไร พวกเขากินอาหารอย่างไร หากพวกเขาเคยมาเยือนโลก พวกเขาอาจทิ้งหลักฐานอะไรไว้หรือไม่ สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ด้วยเหตุผลว่า ในตอนนี้เรายังไม่มีวัตถุชิ้นใดในครอบครอง ที่มาจากสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว ซึ่งจะเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่ามนุษย์ต่างดาวได้นำมันมาด้วย แต่สำหรับนักล่า ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว เชื่อว่าเรามีเศษซากจานบินจากต่างดาว ที่ตกมาด้วยอุบัติเหตุ และประเทศมหาอำนาจได้ยึดมันมาแล้วหลายลำ หรือแม้แต่พวกเขายังมีหลักฐานที่น่าเหลือเชื่อของสิ่งที่ผู้มาเยือนกิน ที่เรียกว่าแพนเค้กอวกาศ ผู้มาเยือนได้ให้อาหารจากต่างดาวนี้กับเจ้าบ้านได้ลองชิม และเขาได้เก็บมันไว้ แม้ผลการพิสูจน์แพนเค้กอวกาศจะน่าผิดหวังสำหรับผู้ที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็ตาม แต่ก็อาจมีเงื่อนงำในการพิสูจน์และการเปิดเผย แพนเค้กอวกาศหรืออาหารของเอเลี่ยน ที่ทิ้งไว้บนโลก โดยผู้มาเยี่ยมชม และวัสดุแปลกใหม่ที่มาจาก ยู เอฟ โอ ที่ชนกันและตกลงมาบนโลก หนังสือเล่มใหม่บอกเล่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ ของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ในรัฐวิสคอนซิน ที่เจอกับกลุ่มเอเลี่ยนรับประทานอาหารกลางวันในทุ่งของเขา และจบลงด้วยการแบ่งปันแพนเค้กอวกาศ ให้กับเจ้าบ้าน ยังมีผู้สงสัยเคลือบแคลงเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวที่ยังขาดหลักฐานทางกายภาพที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกของเรา แต่ผู้ที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวปฏิเสธข้ออ้างดังกล่าว พวกเขามีหลักฐานที่มนุษย์ต่างดาวและ ยู เอฟ โอ ทิ้งเอาไว้บนโลกในหนังสือเล่มใหม่ของนักวิจัยมนุษย์ต่างดาว Alien Artifact Incredible Evidence of Exotic Material from ยู เอฟ โอ Encounters โดยผู้เขียน ชอน คาสติล และทิม อาร์ สเวิร์ส อ้างว่ามีวัสดุมากมายที่ถูกทิ้งไว้บนโลก หลังจากที่ผู้มาเยือนจากต่างดาวมาเยี่ยมโลกของเราตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา รวมถึงอาหารของเอเลี่ยน แพนเค้กอวกาศ ซึ่งน่าผิดหวังในการพิสูจน์ ทุกอย่างที่พวกเขาทิ้งไว้ตั้งแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนจากจานบิน จนถึงขนมหวาน อาหารของเอเลี่ยนที่น่าผิดหวังเล็กน้อย ได้รับการบันทึกว่าได้มาจากผู้มาเยือนต่างดาว ในกรณีแรกสุดที่อ้างถึง เป็นการเห็นจานบินแล่นอยู่เหนือเมืองกัมปินัสในบราซิลในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ยานลำนี้ดูเหมือนจะเกิดสิ่งผิดปกติบางอย่าง อาจเกิดจากรอยร้าวหรือรอยรั่วของวัสดุที่ไม่ทราบสาเหตุ ตกลงบนหลังคา ถนน หลายแห่งในเมือง ปรากฏการณ์ดังกล่าวเรียกว่าฝนสีเงินที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนผสมของดีบุก และวัสดุที่ไม่รู้จัก ผู้เขียนบรรยายไว้ในหนังสือดังกล่าว ฝนสีเงินตกลงสู่เมืองกัมปินัสในบราซิล ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเกิดจากจานบินต่างดาวที่รั่ว นอกจากนี้หลายคนยังบอกว่าพวกเขาเคยเห็นวัสดุจากจานบิน ยู เอฟ โอ ที่ชนหรือเสียหายจากการตก ย้อนหลังไปจนถึงเหตุการณ์ที่ลอสเวลล์ที่โด่งดังในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ในขณะที่ทิมเบอร์แชทสมาชิกสภาคองเกรสแห่งสหรัฐ หลังจากการเข้าร่วมการพิจารณาของคณะอนุกรรมการสภาผู้แทนราษฎรที่สรุปไม่ได้เกี่ยวกับการสอบสวนของรัฐบาล เรื่องวัตถุที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ซึ่งในที่ประชุมกล่าวว่า พวกเขาไม่มีวัสดุที่มาจากนอกโลก ทิมเบอร์แชทซึ่งเป็นสมาชิกสภาคองเกรส ปฏิเสธการประชุมดังกล่าวว่าเป็นเรื่องตลก และตอกย้ำว่าเขารู้ดีว่าเรามีตัวอย่างหลายชิ้นของซากเครื่องบินที่ได้รับการกู้คืนจาก ยู เอฟ โอ ที่ตกในสหรัฐอเมริกา ทิมเดอลอง to the Star Academy of Art and Science เป็นองค์กรหนึ่งที่อ้างว่ามีตัวอย่างวัสดุจากยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ที่ชนและตกบนโลก ซึ่งมีความทนความร้อนที่ผิดปกติ และไม่เกี่ยวข้องกับโลหะหรือโลหะผสมที่ใช้ในเครื่องบินทหารหรือเครื่องบินพาณิชย์ในปัจจุบัน พวกเขายึดมาได้จากวัตถุบินที่ตกหลายแห่งทั่วสหรัฐ และองค์กรนี้วางแผนที่จะทำวิศวกรรมย้อนกลับโลหะต่างดาว เพื่อไขปริศนาลึกลับและปฏิวัติวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ ทอม เดลอง นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวกล่าวว่า บริษัทของเขามีสัญญากับรัฐบาลในการวิจัยโลหะต่างดาวด้วย เศษซากวัสดุที่พวกเขาเก็บไว้ไม่ใช่เศษเหล็กทั้งหมด หนังสือ Alien Artifact อธิบายถึงประสบการณ์นอกโลกที่แปลกประหลาดอย่างแท้จริง โจ ไซมอนตัน ชาวนาในรัฐวิสคอนซิน เห็นสิ่งที่เขาอธิบายว่าเป็นจานบิน โลหะลึกลับบินอยู่นอกบ้านของเขาในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ ไซมอนตันกล่าวว่าภายในยานดังกล่าว ผมสีเข้ม ตาดำ ผิวคล้ำ สวมเสื้อสเวตเตอร์ หนึ่งในนั้นดูเหมือนจะเป็นคนทำอาหาร และสื่อสารกับไซมอนตันว่าพวกเขาต้องการน้ำ และเมื่อไซมอนตันนำเหยือกน้ำกลับมา เขาเห็นมนุษย์ต่างดาวตัวหนึ่ง ได้ทำอาหารลักษณะคล้ายแพนเค้กบนพื้นเรียบๆ รูปทรงสี่เหลี่ยม คล้ายเตาย่าง ด้วยความหวังที่จะเริ่มต้นสนทนากับแขกผู้ลึกลับของเขา ไซมอนตันจึงขอแพนเค้กของผู้มาเยือนเพื่อเป็นหลักฐาน นักบินที่มากับ ยู เอฟ โอ ได้ส่งแพนเค้กสี่ชิ้นให้กับไซมอนตัน ซึ่งเขาอธิบายว่ามันร้อนและมันเยิ้ม เขากล่าวว่าถ้านั่นเป็นอาหารของพวกเขา พระเจ้า ไซมอนตันพูดติดตลกในภายหลัง เพราะฉันกัดมันเข้าไปคำหนึ่ง และมันก็มีรสชาติเหมือนกระดาษลัง และถ้านั่นคือสิ่งที่พวกเขากินเพื่ออาศัยอยู่ ก็ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาตัวเล็ก สิ่งที่เขากินคงจะทำให้รูปร่างของพวกเขาเป็นเช่นนั้น ที่น่าสนใจก็คือแพนเค้กดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับนิทานพื้นบ้านไอริชจากหนังสือ Passport to Magonia ของดอกเตอร์จาเคสวิลลี่ ซึ่งเชื่อมโยงกับตำนาน ยู เอฟ โอ และตำนานโบราณ ชี้ให้เห็นว่าแพนเค้กอวกาศของไซมอนตันไม่มีเกลือ ทำให้มีรสชาติจืดชืดเหมือนกระดาษลัง ในหนังสือกล่าวว่านางฟ้าไม่เคยกินเกลือ หลังจากที่เอเลี่ยนได้แบ่งปันแพนเค้กให้กับชาวไร่เจ้าบ้านแล้ว หนึ่งในนั้นก็โบกมือให้กับไซมอนตัน ถอยออกมาแล้วจากไป ยู เอฟ โอ เคลื่อนตัวขึ้นในแนวตั้งเหมือนกับลิฟต์ ไซมอนตันอ้างว่ามันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างถูกกำหนดเวลาอย่างสมบูรณ์แบบ ไซมอนตันกล่าวว่ามันขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ ฟุต เอียงตัวไปทางใต้ สี่สิบห้า องศา แล้วก็บินขึ้น ภายใน สองถึงสาม วินาทีมันก็มองไม่เห็นแล้ว ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กองทัพอากาศสหรัฐยังเคยส่งผู้เชี่ยวชาญไปสัมภาษณ์ผู้ที่ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวรายนี้ นักดาราศาสตร์ ศาสตราจารย์ และข้อสังเกตของนักวิจัย ยู เอฟ โอ โจเซฟ แอลเลน ไฮเนก ถูกส่งไปยังรัฐวิสคอนซินเพื่อสัมภาษณ์ไซมอนตัน เพื่อค้นหาข้อเท็จจริง นักวิจัย ยู เอฟ โอ ไฮเนกบอกว่า ไม่ว่าสิ่งที่ซิมอนตันเห็นจะเป็นอะไร แต่เขาก็จริงใจและพูดความจริง เขาไม่ได้โกหก เขากล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าซิมอนตันรู้สึกว่าการติดต่อของเขาเป็นประสบการณ์จริง นักวิจัย ยู เอฟ โอ กล่าว ต่อมาคำแถลงจากกองทัพอากาศระบุว่า พวกเขามีตัวอย่างที่ทดสอบแล้ว และเปิดเผยผลการตรวจสอบแพนเค้กอวกาศที่ว่า มันเป็นแพนเค้กบัควีตธรรมดาที่ประกอบไปด้วยไขมัน แป้ง รำสาลี และเปลือกถั่วเหลือง และในที่สุดกองทัพอากาศก็สรุปอย่างเป็นทางการ และจัดประเภทคดีของไซมอนตันว่าไม่ทราบ หรือเป็นคดีประเภทไม่สามารถสืบค้นหาข้อเท็จจริงได้ นายเจลวัตสัน ผู้เชี่ยวชาญ ยู เอฟ โอ บอกกับ Daily Star ว่ามีอาหารอื่นๆอีก สองสาม กรณีที่ถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวกิน มีกรณีน่าสังเกตของผู้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อโฮวาร์ด เมนเจอร์ ซึ่งได้รับมันฝรั่งจากดวงจันทร์ แม้เหตุการณ์เจ้าของฟาร์มไก่ที่เป็นพยานอ้างว่ามนุษย์ต่างดาวกินแพนเค้กอวกาศที่มีรสชาติจืดชืด แต่สำหรับนักวิจัยมนุษย์ต่างดาว ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกมีหลากหลายสายพันธุ์ และอาจมีวิธีการดำรงชีพหรือกินอาหารด้วยวิธีแตกต่างกัน การชันสูตรซากมนุษย์ต่างดาวที่ตกลงมาพร้อมกับจานบินที่ลอสเวลล์ นักวิทยาศาสตร์พบว่าสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ตัวเล็กๆ ไม่มีระบบย่อยอาหารเหมือนกับมนุษย์ พวกเขาสันนิษฐานว่าอาจเป็นไปได้ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจใช้วิธีดูดซับสารอาหารทางผิวหนัง หรือวิธีอื่นอีกหลากหลายวิธีที่เราไม่รู้จักก็เป็นได้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ